สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูปั้นข้าวจี่ทาไข่ค่ะ เฮ็ดข้าวจี่ทาไข่มื้อนี้ก็สิกินคนละสองแผ่นค่ะ แผ่นใหญ่ก่อนหมู่ก็คือของพ่อบ้านข้อยค่ะ เพิ่นสิเวอร์ก่อนหมู่ดอกค่ะ ถ้าข้อยก็เอาแผ่นน้อยคนละสองแผ่นเนาะค่ะ ปั้นข้าวจี่มื้อนี้ก็ปั้นเป็นแผ่นแบนๆค่ะ มีข้าวเย็นแน่แล้วก็ข้าวนึ่งใหม่แน่ค่ะ ข้าวก็เอามาแต่บ้านพู้นละค่ะ แล้วก็ปั้น ข้าวใหม่นี่หอมๆเด้อค่ะ ข้าวเอามาปั้นข้าวจี่นี่ ยามนี้ก็สิเป็นยามไร่ยามนาเนาะค่ะ พอแต่ปั้นข้าวจี่เป็นปั้นเรียบร้อยแล้ว โรยเกลือเข้าไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาไปย่างค่ะ พอแต่ย่างเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็เอาปั้นข้าวจี่มาทาไข่ค่ะ ทาไข่มื้อนี้ก็สิทาจักสองรอบค่ะ ก็ค่อยๆพลิกไปพลิกมาเบิ่งดีๆค่ะ อย่าให้มันไหม้ค่ะ เพราะว่าตอนเฮาทาไข่นี่หั้น เฮาต้องคุมไฟให้ดีเด้อค่ะ มื้อนี้ปั้นข้าวจี่ข้อยพ่อบ้านว่าเอาไปคุ้ยกับแจ่วบองที่ข้อยตำมาแต่บ้านนี่ อุ้ย แซ่บดีขนาดค่ะ ลาวก็เอามาให้ข้อยซิมเบิ่งค่ะ โอ้ย ฮ้อนปานนี้ก็ยังสิเอามาให้ข้อยซิมเนาะ ข้อยว่า กะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้ปั้นข้าวจี่ทาไข่ค่ะ เมนูง่ายๆ กินคนละปั้นสองปั้นก็อิ่มแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ ปั้นข้าวจี่ทาไข่นัวๆ สูตรครัวจิรพรรณค่ะ เมนูนี้ไผก็เฮ็ดแซ่บเนาะค่ะ มาค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ